จ้าสวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีสุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะหนีโควิดเข้าป่าก็เป็นอีกหนึ่งติปแล้วก็หนึ่ง Amazing นะคะสิสาวเมืองศรี มักใส่คำนี้เนาะจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็สาวเมืองศรีก็มีเสื้อผ้าหนึ่ง Amazing นะคะเห็ดออกนอกฤดู นะคะเพื่อนๆแล้วก็มองนี้จะเป็นไกลๆก็สระน้ำเนาะจ้ะเนาะ ก็จะมีเป็ดป่านะคะ เป็นสระน้ำนะคะ น้ำมักออกมาปั่นจักรยานเล่นเนาะจ้ะเนาะมีเห็ดนะคะเดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันนะจ๊ะเพื่อนๆว่า Amazing ของสาวเมืองศรีคือหยังเนาะจ้ะเนาะ ใกล้ๆกับสระน้ำนะคะเพื่อนๆจ้ะ หนีโควิดเข้าป่าก็เจอ Amazing จ้ะเพื่อนๆ เป็นเป็ดป่านะคะเพื่อนๆเอ้ย เป็นห่านนะคะอันนี้เป็นห่านไม่ใช่เป็ดเด้อค่ะเด้อ ที่เพื่อนอาศัยอยู่น้ำป่านะคะ เป็นสระน้ำป่าแถวนี้ก็คือเป็นป่าเห็ดผึ่งที่สาวเมืองศรีเคยมาหานะคะ แต่นานี้บ่แม่นฤดูกาลของเพิ่นนะคะ นี่จ้ะ ก็จะมีเสียงกบเสียงเขียดด้วยจ้ะเพื่อนๆนะคะไปเบิ่งนำกันด้วยจ้ะเด้อ จะไปสาๆนะคะเดี๋ยวแนมเบิ่งน้ำมือนี้นะจ๊ะว่ามีบ่ จะมีดอกเดียวบ่เดี๋ยวเด้อจ้ะเด้อ เป็นกบเป็นกบนะคะ คุณค่ะเพื่อนๆเห็ดอุปุอยู่ มีดอกเดียวบ่ น้ำต้องข้าม แม่น้ำเอ้ยข้ามคลองมานะคะ นั่นค่ะจักรยานนะคะ แล้วก็ทางนั้นจะปั่นไปเรื่อยๆเนาะค่ะไกลอยู่นะคะปั่นออกมา พอดีเห็นก็เลย ฝ่าวจอดรถมาเก็บภาพเอา Amazing อีกเป็นหนึ่ง Amazing ให้เพื่อนๆเบิ่งนะคะ เป็นเห็ดผึ่งเลือดนะคะ ดอกเพิ่นมีเห็นอยู่ดอกเดียวนะคะเพื่อนๆนี่จ้ะ ก็ยังใส่ได้อยู่นะคะถ้าจะเอาแต่ว่าเพิ่นมีดอกเดียวเนาะค่ะเนาะ น้ำก็แนมหาอีกบ่เห็นนะคะ นี่จ้ะ ดอกใหญ่นะคะเพื่อนๆอุปุอยู่ ก็มีห้อยสัตว์มาอันกัดกินเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็สิออกได้หลายมือแล้วล่ะค่ะ ดอกเพิ่นจะ ถ้าเอาไปกะใส่ได้อยู่ค่ะแต่น้ำบ่เก็บดอกค่ะเอาไว้เป็นเสือต่อไปนะคะมันบ่แม่นฤดูกาลของเพิ่นเก็บไปกะ บ่ค่อยอันนี้ปานใดเนาะค่ะแล้วก็มีหน่อยน้ำนะคะ เนาะจ้ะเนาะ Nam ก็แนมหาว่าจะมีอีกบ่ก็บ่เห็นนะคะเพื่อนๆ สั้นละค่ะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งต่อเนาะจ้ะเนาะว่า Nam จะมี Amazing อีหยังอีก อันนี้เป็นเห็ด ภาษาเยอรมันเพิ่นเอิ้น Hexe เด้อจ้ะเด้อ เห็ดแม่มดนะคะ เห็ดนี่เอาไปปรุงอาหาร ต้มน้ำก่อนปรุงนะคะ มีพิษอ่อนๆ แต่อร่อยนะคะ แต่ว่าเฮาปรุงให้ถูกลักษณะกะบ่เป็นหยังนะคะ อร่อยนะคะ เอาไปแกงหรือว่าเอาไปแกงใส่หน่อไม้เนาะจ้ะเนาะ อย่างแซ่บเลยค่ะเพื่อนๆ ซดน้ำฮ้อนๆ แล้ว Nam ขอถ่ายรูปก่อนเด้อจ้ะเด้อ